เราก็เอาไว้ใช้ไอ้การ์ดอันนี้จริงๆมันมันมันเก็บไว้ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องพกติดตัวหรอกนะครับ แล้วก็ หน้าปัดเรือนไมล์อ่าหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ สมมุติเราเปิดกุญแจมาปุ๊บ มันจะไม่มีอะไรติดเลย เราต้องเปิด off run ก่อน
อ้าว
พอเราเปิด run ปุ๊บมันก็จะติดอย่างนี้นะครับเอ่อไฟสถานะบอกต่างๆอ่ะมันจะติดอยู่แล้วแหละ แต่พอเวลาเราขับรถออกไปมันจะต้องดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเอ่อไม่ว่าจะเป็นหัวฉีด ไม่ว่าจะเป็นอ่าไฟบอกเกียร์ว่างไฟ เอ บี เอส อันนี้คือสัญญาณสัญญาณเตือนบางอย่างไอ้ตัวเนี้ยมันจะขึ้นคู่กับสองอย่างหนึ่งคือเตือน service กับสองคือ side stand down side stand down ว่าง่ายๆก็คือขาตั้ง
อืม
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดู พอเราเอาขาตั้งขึ้นปุ๊บ side stand down มันจะหายไปนะครับ เห็นไหม side stand down หายไปพร้อมกับสัญญาณเตือนตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็เอ่อ บอกมาตรวัดต่างๆ แล้วกัน ด้านบนตัวนี้จะบอกเป็นรอบเครื่องยนต์นะครับ
อืม
ความเร็วจะบอกด้วยดิจิตอลตัวนี้อ่าตัวนี้ โอ ดี โอ นี่คือกิโลรวมนะครับ อันนี้จะเป็นไฟบอกเกียร์หนึ่งสองสามสี่อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆพวกนี้เดี๋ยวผมแนะนำอีกทีหนึ่งก็ปุ่มกดหน้าปัดเลยมันมีสองปุ่ม ปุ่มโหมดแล้วกดหนึ่งที มันจะเป็น trip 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 หนึ่งกดไปหนึ่งทีจะเป็นทริปสองมันมันกอได้นะ แต่กิโลรวมมันกอไม่ได้
อ๋อ
ก็กอได้การกดเซตค้าง
อ๋อ
นะครับ กดไปทีหนึ่งกดเซตค้าง แล้วก็กดไปทีหนึ่งกลับมาที่ โอ ดี โอ นะครับ แล้วก็เอ่อปุ่มเซตเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ที่หน้า โอ ดี โอ เรากดไปทีหนึ่งมันจะมาขึ้นตัวฟังก์ชันบอกบอกบอกต่างๆเดี๋ยวผมอธิบายทีละอย่าง เอาเป็นตัวเอ่อ ตัวนี้ มันจะบอกเกี่ยวกับว่า L ทับหนึ่งร้อยกิโลเมตร หมายความว่าเราใช้น้ำมันอ่ะหนึ่งร้อยกิโลเมตรเนี่ยเราใช้น้ำมันอยู่กี่ลิตรนะครับ ส่วนตัวล่าง ขีดกมทับ L หมายความว่าเรา มันจะบอกเราว่าเราอ่ะขับ ใช้น้ำมันอัตราสิ้นเปลืองอ่ะอยู่ที่เอ่อกี่กิโลเมตรต่อลิตร ว่าง่ายอันนี้กี่กิโลเมตรต่อลิตร อันบนคือลิตรหนึ่ง
ลิตรต่อหนึ่งร้อย
กี่ลิตรเนี่ยต่อหนึ่งร้อยกิโลอ่าโดยประมาณพอกดไปทีนึงปุ๊บ
อ่า
ก็จะขึ้นมันก็คือฟังก์ชันตัวเดียวกัน มันคือฟังก์ชันตัวเดียวกันครับ สังเกตที่รูปประแจ เก้าเก้าเก้า กิโลเมตร เค เอ็ม เนี่ยคือ เก้าเก้าเก้า กิโลเมตร ก็คือมันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ถอยหลัง ถอยหลัง ถอยหลัง
ระยะ service
ใช่ครับ พอมันมาอยู่ที่ศูนย์ปุ๊บ ไฟแจ้งเตือนมันจะมาแล้ว แล้วมันก็จะขึ้นเตือนให้เรา
อ๋อ
service
อ่า
พอเราขับรถเข้ามา service เดี๋ยวทีมช่างก็จะเซตให้นะครับ แล้วพอกดไปทีนึง เอ่อ ตัวนี้ที่เป็นรูปถังน้ำมันเนี่ย ขีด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 แล้วก็ เค เอ็ม เนี่ย คือมันจะบอกว่า มันจะบอกเราว่า ณ ตอนเนี้ยน้ำมันในถังเราวิ่งได้อีกกี่กิโล แต่นั้นคือเราต้องขับไปก่อน
อ๋อ
มันถึงจะอ่านค่าได้
อ่า
พอกดไปอีกทีนึงปุ๊บ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเวลา มันก็ มันจะแค่บอกประมาณแบบว่าเราใช้รถกี่ เราสตาร์ทรถมากี่นาทีแล้วกี่อะไรเงี้ย ประมาณนั้น ประมาณนั้นครับ แล้วก็กดไปอีกทีนึง average average เนี่ยก็คือมันจะคำนวณรวม สมมุติเราขับรถไปแล้วหนึ่งร้อยกิโลแล้วเราจอดพัก มันจะคำนวณรวมแล้วว่า เอ่อ เราใช้น้ำมันใน average เลยใน ใน ใน ในการขับรถของเราร้อยกิโลเมตรเนี้ย เฉลี่ยอยู่ที่ เอ่อ เออ ไม่ใช่ เฉลี่ยอยู่ที่เราใช้ความเร็วที่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือ average ก็คือแบบเราต้องจอดก่อน
อืม
ใช่ครับ หรือมันจะคำนวณรวมๆอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า ใช่ครับ มันจะเฉลี่ยให้คร่าวๆ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็หนึ่งร้อยกิโลเมตร เราใช้น้ำมันประมาณกี่ลิตร มันจะวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่มีอะไร
อ๋อ
เหมือนกันละ ไม่มีอะไรละ ตัวนี้จบ
โอเค
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้านซ้ายมาตรวัดจะบอก ตัวนี้จะบอกเป็นความร้อน
อืม
นะครับ มาตรวัดด้านขวาก็จะบอกเป็นเกจน้ำมัน เกจวัดน้ำมัน แล้วก็นาฬิกาจะอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่ช่างเขาตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จปุ๊บ เอ่อ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนได้
เอ่อมันจะมีปุ่ม เอ บี เอส ด้วยเหรอพี่
เอ บี เอส ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
เหรอเห็นเขาบอกมันจะอยู่ประมาณแถวนี้
ใช่ครับ ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเนาะ
ใช่ ไม่มี เอานี่ไง นี่ไง นี่ไง
อ๋อมีเนาะมันซ่อนอยู่ใช่ป่ะ
ใช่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 
เออเขาบอกเปิดปิดได้นะที่ผมไปฟังมา
เออเออใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมลองกด
มันต้องกดค้างแล้วไฟกระพริบหรือเปล่าไม่รู้อ่าเนี่ย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่โอเค
เปิดปิดได้
ผมไม่ได้ไม่ได้อธิบายนาน ลืมลืม
<laughs>
ก็พอกดค้างไปปุ๊บมันก็จะมันจะปิดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ผมเปิดมาให้
ใช่
ถูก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 ให้ผมลืมผมลืม อ่าโอเค
โอเคอ๋อกระพริบเฉย
ได้ยังไง ต้องดับต้องดับกุญแจก่อน
แล้วถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนมันจะขึ้นยังไงอะพี่
โอเค เอ่อ ความร้อน โดยปกติอะครับ เรา เรา เราเช็คง่ายๆนะ ผมใช้ว่าเราเช็คง่ายๆเลย ก็คือถ้าเกิดสมมติความร้อนมันขึ้นราวๆสักสี่ขีดอะไรเงี้ย
อ่า
พัดลมหม้อน้ำมันต้องทำงาน เราสังเกตแค่พัดลมหม้อน้ำ ถ้าพัดลมหม้อน้ำทำงานคือปกติครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแม่งขึ้นมา
อืม
อ่า ขอ ขอโทษที <laughs> แม่งมัน
เออ
มันติด มันติด ถ้าสมมติมันขึ้นมาถึงตัว H นะคือ heat แล้ว พัดลมหม้อน้ำยังไม่ทำงานเนี่ย
อ่า
ผมว่ามีปัญหาแน่นอน อาจจะเป็นจากตัวน้ำมัน เอ่อ ตัวพัดลมหม้อน้ำหรือปลั๊กสายฟงสายไฟอะไรก็แล้วแต่ คือมันไม่ ไม่ปกติแล้ว ให้กลับก่อน ให้ ให้พักก่อน แล้วก็เอารถเข้าศูนย์
โอเค
ครับ เอ่อ โดยประมาณนะ โดยประมาณมันจะประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักสามสี่ขีดประมาณเนี้ยครับ
สามสี่ขีด
ใช่ แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆ ถ้าเกิดมันขึ้นมาสุดประหลอดนี้แล้วอ่ะ ยังไม่ถึงตัว H ก็ตามอ่ะ ขึ้นมาสุดประหลอดนี้แล้วอ่ะ แล้วพัดลมหม้อน้ำมันยังไม่ทำงานอ่ะ
ควรเข้าศูนย์
ผิดแล้วใช่ครับ
โอเค
พัดลมหม้อน้ำมันเราจะฟังได้ไงก็เสียงพัดลมหม้อน้ำมันก็จะโกกเลยคอตรงนั้นใช่ครับถูกต้อง
ดังเลยเนาะเห็นได้ข่าว
แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวผมอธิบาย เดี๋ยวพอปิดกุญแจก่อน สมมติว่ามันอยู่ switch off ใช่ไหมพอเราเปิดมาปุ๊บมันจะไม่มีไฟอะไรเลยนะไม่ต้องตกใจให้เราเปิดก่อนแล้วตัวนี้ก็คือพอมันอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่างใช่ไหมเราก็กดสตาร์ทได้เลยครับ
ครับ ไม่ต้องกำคลัตช์
ไม่ต้องกำอะไรเลยขอแค่อยู่เกียร์ว่างเท่านั้นใช่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ไม่มีอะไรแล้วอันนั้นก็น่าจะคร่าวๆแล้ว
โอเค
แล้วก็เอ่อ side stand down เนี่ยถ้าเกิดมันขาตั้งมันตั้งอยู่เนี่ยมันจะสตาร์ทรถไม่ได้นะ
ครับ อ่า
ใช่ครับ อย่าลืมนะ เอาสตาร์ทได้อ๋อผู้ผิดเข้าเกียร์
อ่ะ เข้าเกียร์ไม่ได้
ถูกมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้สมมุติว่าผมกำคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ก็ดับ
อ่า อ๋อรถจะดับเลยทันที
ใช่ อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ยังไงดีแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา
ถ้าเราเอาเอาสตาร์ทตั้งขึ้นมันก็จะไปเกียร์อื่นได้
เอาขาตั้งขึ้น อ่า แล้วก็สตาร์ท ใช่ครับแล้วเรากำคลัตช์เข้าเกียร์
อ่าโอเคไปได้ไม่ดับ
ไปได้ปกติใช่ครับ
โอเคครับ
เมื่อคืนผมหนักไปนิดนึง มึนๆอยู่
<laughs>
เมื่อคืนหนักจริงแล้วก็ต่อด้วย ไอ้พวกนี้จะเป็นผมผมไม่ต้องอธิบายอะไรมั้งแต่เตออะไรพวกนี้มันก็ทั่วๆไปไฟพาร์ทไฟอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ปิดก่อนปิดก่อน
ครับ อ่า อ่าเราจะถามว่าตอนแบบว่าเราจะขับรถไปทำงานหรือไปเรียนอย่างเงี้ยครับมันต้อง สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ไหม
ก็ดีครับจริงๆมันก็ควรจะ warm จะ
ไว้ประมาณเท่าไหร่
warm อ่าสมมุติว่ารถเราจอดนานทั้งคืนเลย
ครับ
อากาศเย็นอะไรเงี้ยพอเราตื่นเช้ามาก็ควร warm เครื่องก่อนครับ warm เครื่องสักประมาณสามนาทีก็ได้สองสามนาทีให้อุณหภูมิน้ำหรือว่าความร้อนในพวกตัวน้ำมันเครื่องต่างๆมันมีอุณหภูมิเต็มคงที่แล้ว
วอร์มเครื่อง สามนาทีอืม ครับ
รอบเครื่องยนต์มันก็จะไม่จะไม่เร่ง
อ่า
ผมจะอธิบายง่ายๆว่าพอเราสตาร์ทตอนเช้าเครื่องมันจะเร่ง
ครับ
พอมันเร่งเสร็จปุ๊บมันจะอาจจะไปถึง สองพัน รอบ สองพันห้าร้อย รอบก็แล้วแต่แต่พอเราอุ่นเครื่องได้สักแป๊บนึงแล้วความความร้อนมันก็จะตกไอ้พูดผิดรอบเครื่องมันก็จะตกมาอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบมันจะสวิงอยู่ประมาณนี้ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนี้ครับ
อืม
อันนั้นคือออกขับรถไปได้แล้ว
ถ้าอยู่ๆเราสตาร์ทแล้วขับออกไปเลยมีปัญหาอะไรไหม
ถามว่ามีปัญหาไหมเอ่อระยะสั้นอ่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถามว่า
อืม
คือน้ำมันเครื่องที่มันกองอยู่ข้างล่างอยู่ตรงอ่างนะครับ พอเราสตาร์ทไปทีแรกแล้วเข้าเกียร์ไปเลยอ่ะบางทีมันปั่นขึ้นไปเลี้ยงพวกชุดบนไม่ทัน ใช่
อ๋อ
การ warm เครื่องก็ช่วยในตรงนั้นด้วยครับให้น้ำมันเครื่องมันปั่นไปหล่อเลี้ยงพวกชุดบนพวกวาล์วพวกแคมให้ทันก่อน
อืมมันมีโอกาสทำให้ลูกสูบติดใช่ไหม
ใช่ครับ มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกแต่ว่ามันก็อาจจะมันก็ไม่ดีอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าครับใช่แต่มันไม่ถึงขั้นลูกติดหรอก
อ๋อ
ใช่แต่ควรจะ warm ก่อนดีที่สุด
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถังน้ำมันเสียบ
ครับ
หมุนขวายก น้ำมันผมแนะนำให้เติมเป็นพวกแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า
แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า
หรือเบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้
เบนซินเก้าหนึ่งเก้าห้าโอเคครับ
ใช่ครับ
E ยี่สิบไม่ได้
พวกตระกูล อี ยี่สิบ อะไรพวกนี้ถามว่ามันเติมมันรถมันวิ่งได้แต่ว่าด้วยตัวแบรนด์เขาไม่ได้รับ
อืม
warranty
อ่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ขาด
ใช่ครับเขาไม่ได้ ถูกต้องถูกเพราะว่าเขาไม่ได้รองรับเขาไม่ได้แจ้งเคลมอ่าเขาไม่ได้เคลมของเขาว่ามันเติมได้เพราะฉะนั้นอย่าไปเติมครับ
อ๋อ โอเคครับ
ใช่ แล้วก็ใต้เบาะ
แล้วก็เปิดใต้เบาะครับ
เสียบตรงนี้เลย
อ่า
หมุนขวานะครับ
ครับ
ยกตูดขึ้นก่อน แล้วก็ดึงออกมา มันก็จะมีแบตอยู่ตรงนี้
ครับ
ชุดเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนี้
ใช่ครับ โดยประมาณแล้วก็พวกปลั๊กฟิวส์ต่างๆเท่านั้นเอง ใต้เบาะตัวนี้จะเปิดได้ก็ต้องขันน็อตสองตัว
อ๋อ
แล้วก็จะยกขึ้นมาได้ แต่มันก็เก็บอะไรไม่ได้หรอก
อันนี้เก็บพรบอะไรได้ไหม
ได้ก็เสียบเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ
แล้วสายไฟถ้าวางไว้อย่างนี้มีปัญหาตอนล้างรถไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ใช่ แต่ว่าโดยโดยปกติเวลาล้างรถผมไม่แนะนำให้ฉีดเข้าตรงนี้อยู่แล้ว
อ่า
เราเราล้างแค่ข้างนอกใช่ไหมครับ แล้วพอเราจะเราถ้าเราอยากทำความสะอาดภายในให้เปิดเบาะเราก็เอาผ้าเช็ดลงวงแว็กพอครับ
อ่า อ่า อ๋อโอเค
ใช่ ประมาณนี้
ถ้าไปแต่งเบาะนี่ผิดไหมพี่
ไม่เป็นไร
ประกันไม่ขาด
ไม่เป็นไรใช่แต่พวกระบบไฟอะไรพวกนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปยุ่ง
โอเค โอเค
ระบบไฟเครื่องยนต์ท่อไอเสีย โดยปกติแล้วประกันขาดแน่นอนครับ เพราะมันไม่ใช่ของเดิมที่มาจากโรงงาน
อืม ครับ
ใช่ครับ
อันนี้มันมีวัดโวลต์ไหมพี่เครื่องไม่มี
ประมาณนี้ ไม่มี ยังไม่มี
เราจะรู้ได้ไงว่าแบตเริ่มเสื่อมเริ่มอ่อนแล้ว
เอ่อตัวแบตอะเราเข้าศูนย์ก็ได้หรือว่าเราก็หาตามร้านแบตเตอรี่มันจะมีเครื่องวัดพวก ซี ซี เอ ของค่าของแบตอะไรพวกนี้เราให้เขาเสียบให้ก็ได้ครับ
ครับ อ๋อ
แค่จิ้มไปปุ๊บมันก็ขึ้นค่าแล้ว
แต่อาการเวลาแบตใกล้หมดคือมันจะสตาร์ทไม่ค่อยติดใช่ไหม
เท่าที่ผมเคยเจอนะ มันมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือบางทีเปิดกุญแจมาปุ๊บ หน้าจอรวนไฟกระพริบมั่วเลย
อ๋ออ่ะ
อ่า อันนั้นอย่างที่หนึ่ง
อย่างที่หนึ่ง
อย่างที่สองก็คือสตาร์ทไม่ติดเลย
สตาร์ทไม่ติดเลย
ใช่ครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะขึ้นโชว์ ถ้าเกิดสมมติว่าแบตเตอรี่มัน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 แบตเตอรี่มันเสียหรือว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพมันจะขึ้นโชว์ครับ
อ่า อ๋อมันจะขึ้นเองเหรอะฮะ
ใช่
ขึ้นตรงไหนครับพี่
เนี่ยขึ้นอย่างเช่นอันนี้มันขึ้น side stand down
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าแบตมันเสียมันเสื่อม
อ๋อมันจะเขียนว่าแบตเตอรี่ low
อะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าบางบางตัวบางคันผมก็เคยเจอลูกค้าเปิดมาแล้วไฟมันปุบปับปุบปับปุบปับมั่วเลยอันนี้มาจากแบตมาจากแบตเหมือนกันใช่ครับ
อันนั้นคือชัดเจนมาจากแบตแน่นอน
ประมาณนี้
ครับแล้วกุญแจปั๊มร้านนอกได้
ได้แต่ว่าจริงๆอันนี้ผมไม่อยากให้ถ่ายคลิปหรอก <laughs> มันไม่ใช่กุญแจ
โอเคครับ <laughs>
immobilizer แต่อย่างใดมันคือกุญแจธรรมดาเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
เราปั๊มร้านข้างนอกก็ได้ แต่ว่าโดยปกติแล้วให้หาร้านดีๆหน่อย
ร้านดีๆหน่อย
ใช่ครับ เพราะว่าพวกคมต่างๆ บางทีมันถ้าเกิดบางร้านทำไม่ดีอ่ะมันไม่เปิดเลย มันเปิดไม่ได้เลย
อ่า
ใช่ครับ
ถ้าเบิกศูนย์นี่เท่าไหร่ครับ
โอ้เป็นพันนะ
เป็นพันเลย
ใช่ หลักพันแน่นอนครับ อ่า ประมาณนี้
ครับเมื่อกี้เห็นจะแนะนำอะไรต่อไหม
เอ่อไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ พวกคูลง coolant ต่างๆ ก็
เออมันดูได้ไหม
จริงๆ มันจะดูได้ดูตรงนี้
อ๋อดูตรงนี้ได้
เอ่อมันจะต้องมันจะต้องมันก็อยู่ระดับประมาณนี้ครับกึ่งกลางก็ได้
กึ่งกลางเนาะกึ่งกลาง
แต่ถ้าเกิดมันเริ่มลงมาถึงตัวนี้แล้วก็
ให้เริ่มเติม
ใช่ให้มาเติมซื้อเติมเองก็ได้
โอเค
หรือว่าเข้ามาที่ศูนย์ดีที่สุด ดีที่สุดควรเข้าศูนย์ครับ
โอเค ครับ
ช่วงแรกๆมีอะไรเข้าศูนย์ไปก่อนใช่ครับ
แล้วพวกซิลอ่ะพี่ที่เขาบอกว่ามันโช้คชอบพังอ่ะดูได้ไง
เอ่อรั่วไม่รั่วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรั่วไม่รั่วดูไง
วิธีดูง่ายๆเลยอ่ะเราใช้งานไปแล้วถ้าเกิดมันมีคราบน้ำมันเยอะเลยอ่ะอันนั้นรั่วแน่นอนใช่
อ่า อ๋อ
มันดูดูได้แค่นี้จริงๆหรือบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าเราตกหลุมปุ๊บเราตกลงตกหลุมแล้วมันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรที่มันผิดปกติ
อ่า
ก็ให้มาก้มดูถ้าเกิดมันรั่วมีน้ำมันแน่นอนใช่แต่บางทีมันก็อาจจะมีน้ำมันแบบอย่างเงี้ยมีบ้างนะเพราะปกติอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ๋อโอเค มีบ้าง ปกติ
เพราะว่าน้ำเพราะว่าพอเขาอัดโช้คไปมันมีน้ำมันอยู่ใช่ไหมล่ะ
อ่าฮะ
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ใช่
ประมาณนี้ ลมยางก็
เติมให้แล้ว
เติม ลมยางก็เอาจริงๆอ่ะเติมหน้ายี่แปดหลังสามสิบสองก็ได้
หน้ายี่แปดหลังสามสอง
หลังสามสองก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเราเราบรรทุกหนัก
เพราะผมไปติดกล่องเออบรรทุกหนัก
ก็เติมเพิ่มได้ครับ
เป็น
จะเติมเราต้องลองขับดูอ่ะเราจะเติมสามสี่สามหกถ้าเรารู้สึกว่าเราขับแล้วมั่นใจก็เติมได้แต่พยายามอย่าเติมให้มันแข็งเกินไปเพราะว่าถ้าเติมแข็งเกินไปอย่างแรกเลยคือยางมันจะไม่ค่อยเกาะ
อ่า อ๋อหน้ายี่แปดหลังสามสอง
ใช่ครับ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะเติมหน้าสามสิบหลังสามสองถ้าเราขับแล้วมันรู้สึกมั่นใจมันกระชับก็ได้ครับ
โอเค อ่า อ๋อโอเคครับ
ใช่ ประมาณนี้
แล้วไฟหน้าที่ผมจะถามเพราะว่ามันไม่ใช่ แอล อี ดี
ถูก
ถ้าใช้ไปนานๆมันจะมีแบบว่า
เหลืองไหมอ่ะ
มันเหลืองมันกรอบอะ
มีนานอ่ะ
ผมเปลี่ยน
นานมันถึงจะเหลืองแต่มันเหลืองอยู่แล้วครับไม่ว่ารถรุ่นไหนมันเหลืองอยู่แล้ว
นะอ๋อ อ่า ถ้าเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ได้ไหมมีมีประกันขาดไหม
ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนก็ต้องไปหาหลอดที่มันราคาถูกแพงๆหน่อยนะ ก็ดูที่คุณภาพเอา
อ่า
ใช่ครับส่วนเรื่องยี่ห้ออะไรพวกนี้ผมไม่ไม่ไม่ค่อยแน่ใจ
แต่ว่าไม่มีผลต่อประกัน
ไม่มีหรอก
ไม่มี
ใช่ครับถ้าเราไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะ
อ่า
ใช่เพราะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไฟ แอล อี ดี มันถอดแล้วใส่ได้เลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ แต่ถ้าตัดต่อสายไฟมีผลแน่นอนมันเราดัดแปลง
อืม
ใช่
อ่าแล้วน้ำมันเครื่องก็ดูตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ตาแมวใช่ครับก็น่าจะพอทราบอยู่แล้วมั้งแต่น้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะเราจะเช็คได้เนี่ย เอ่อเราต้องตั้งรถให้ตรงใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วมันจะอยู่มันจะอยู่ไม่ไม่ต่ำกว่าขีดล่างแล้วก็ไม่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 เกินขีดบนมาก
อ่า
มันก็จะอยู่กึ่งกลางใช่ครับแต่น้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะถ้าเกิดสมมติเราขับรถมาแบบทางไกลมาเลย
ตรงกลาง
สิบกิโลห้ากิโลหรือว่าเราขับมาสักแป๊บหนึ่งอ่ะ จอดทิ้งรถไว้ทิ้งให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งก่อนถึงจะเช็คได้เพราะว่า
อ่า
ขณะที่เราติดเครื่องยนต์
มันยังอยู่ข้างบนอยู่เนาะ
ถูกมันยังลงมาไม่พอครับถูกต้องถ้าให้ผมอธิบายง่ายๆคือน้ำมันเครื่องมันยังลงมาไม่พอ
อ่า ครับ
ใช่ครับประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้ว
แล้วสปริงปรับ preload เองได้ไหม
มันต้องใช้เครื่องมือ
ต้องใช้เครื่องมือต้องมาทำที่ศูนย์เท่านั้น
ใช่ครับ จริงๆร้านข้างนอกเขาก็ผมว่าก็ก็ทำได้นะ
ทำได้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคฮะ
ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเวลาเวลาล้างก็ก็ล้างทั่วๆไปอ่ะแต่ว่าเราก็ระวังระวังพวกสาย
เครื่อง
เอ บี เอส อะไรพวกนี้หน่อยเวลา
สายอันนี้มันเก็บได้ไหมอ่ะดู
ได้อย่างเงี้ยแหละมันมันได้แค่นี้ใช่ครับเราก็ลองหาเอาแต่ว่าผมไม่อยากให้ไปยุ่งอะไรกับมันมากเพราะถ้าเกิดสมมติมัน
อันตรายก็ไม่ได้อ่ะ
มันหลุดมันฉีกมันขาดมันแตกมันอะไรเงี้ยบางทีมัน ถ้าเราไปทำมันเองอะ
เคยมีเคสขาดไหมครับ
ไม่เคยนะ
ไม่เคย
ยังไม่เคยเจอครับ
แสดงว่าทนอยู่
ยังไม่เคยเจอแต่ว่าเคยเจอผมเคยเจอก็แบบว่า
เออ
เป็นรอยแตกรอยหักแต่อันนี้คือต้องบอกว่าลูกค้าบางคนเขาไม่ได้ระวังอะไรเอง
อ๋อ
อาจจะขึ้น stand แล้วอาจจะเหลืออะไรก็แล้วแต่นี่ผมก็ตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งกับเขาอ่ะผมยังไม่เคยเจอเคสที่หักแตก
อืม อืม
ใช่ครับ
ท่อก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะ
ประมาณนี้
ท่อห้ามเปลี่ยนเลยไม่งั้นประกันขาด
ถูกใช่ครับ
โอเคครับโอ้แล้วสายไฟอย่างเงี้ยพี่ อย่างเงี้ยไม่มีโอกาสขาดไหมเนี่ยถ้าเป็นอยู่อย่างเงี้ย
ถ้ามันไม่ไปถ้าเราไม่ยุ่งกับมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
เหรอ
ใช่แต่ผมจะแนะนำเสมอว่าเวลาล้างรถก็พยายามอันไหนเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าไปฉีดแบบอัดมันอย่างนั้น
ถ้างั้นก็ไม่ควรไปร้านล้างรถ เพราะล้างแล้วรถมันชอบฉีด
ไม่บอกเขาได้บอกเขาก็ได้ใช่ครับบอกเขาได้บางทีเขาอาจจะหาพลาสติกมาคลุมให้เรา
พอได้นะ โหนี่เห็นเลยนะเนี่ยว่า <laughs> โอกาสเสี่ยงโดนน้ำแม่งปลั๊กไฟเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าส่วนใหญ่ร้านล้างรถอะถ้าเราแจ้งเขาเขาก็จะพยายามเลี่ยงให้ครับ
อ๋อ
ใช่เพราะร้านล้างรถเดี๋ยวนี้เขาก็รู้ว่า
เข้าใจแล้ว
ใช่ถ้าอย่างเมื่อก่อนเขาไม่รู้เขาก็ฉีดแหลกเลย
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วอย่างนี้เรามีวิธี ปิดอะไรไหม
มันก็อย่างเงี้ยครับตามสไตล์ของรถเขา
<laughs> แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ ใช่ครับ
โอเคครับมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วที่เหลือก็ตามสไตล์เราเลย
ได้ครับ
<laughs>
แล้วมันมีไฟบอกป้ายทะเบียนด้วยใช่ไหม
มีไฟส่องไฟอยู่นี่ครับ
อ๋อมีไฟสองป้ายอยู่ข้างล่าง
ใช่
โอเคครับ
เรียบร้อย
จะฝากอะไรไว้ไหมครับ
ไม่มีอะไรแล้วครับก็ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่สนใจเหมือนน้องหลุยอยากจะมา test รถหรือว่ามา turn รถออกรถกับทางผมก็ได้ครับทาง เค ที เอ็ม กาลาดรามอินทรารวมไปถึงของผมจะมีพวก kawasaki gpx เอ่อมีทุกค่ายเลยดีกว่าถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาผ่านน้องหลุยมาก็ได้ครับ มาเป็นเพื่อนๆกันมาขับด้วยกันมีกิจกรรมมี meeting อะไรก็จะได้มีเพื่อนมีฝูงไว้พูดคุยกันครับผม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บ